สวัสดีครับ เอ็ม ที เซเว่น Micro Nano Generator Thailand นะครับ วันนี้ทางเราจะมานำเสนอโปรตีนสกิมเมอร์รุ่นใหญ่นะครับ ซึ่งมีอยู่ สอง รุ่นที่ใช้ปั๊มขนาด หกพันห้าร้อย ลิตร แล้วก็ หมื่น ลิตรนะครับ ตัวปั๊มด้านหน้าก็จะติดตั้งเอ่อเวนจูรี่ซึ่งสร้างฟองไมโครของทางเรานะครับ เอ่อตัวปั๊มจะสร้างฟองไมโครซึ่งมีความละเอียดเล็กเอ่อเท่ากันเสมอนะครับ ตัวฟอง micro bubble เนี่ยก็จะมีประจุลบซึ่งมีความสามารถในการดักจับของเสียได้ดีกว่าฟองเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งจะใช้ปริมาณอากาศที่น้อยมาก ตัวสายอากาศตัวของเวนจูรี่เนี่ยครับ ก็จะต่อกับอ่า air flow meter ซึ่งมีมีสเกลบอกนะครับ ซึ่งง่ายสำหรับผู้ใช้เอ่อจะปรับทุกครั้งได้เอ่อแม่นยำเสมอกันทุกครั้งไม่ว่าเราจะถอดล้างแล้วกลับมาปรับเซตใหม่เนี่ยก็จะได้ค่าที่เราต้องการ เพราะว่าจะมีตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งที่มีความละเอียดนะครับ ตัวฟอง bubble เนี่ยอ่าก็จะ อ่ามีประจุลบในตัว ซึ่งมีความสามารถในการยึดเกาะดักจับของเสียพวกโปรตีนในน้ำได้ดีกว่าฟองเม็ดใหญ่นะครับ ตัว skimmer ตัวนี้นะครับ ก็เป็นท่อขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งมีความหนาตัว พี วี ซี เนี่ยถ้าใช้งานกันจริงๆเนี่ยครับ มีความทนและแข็งแรงถึง สิบ ปีเลยนะครับ ตัว โปรตีนสกิมเมอร์ซึ่งของทางเราได้ออกแบบและสร้างขึ้นก็จะมีถ้วยเนี่ยซึ่งสามารถถอดล้างได้นะครับ ถ้วยที่รับฟองของเสีย แล้วก็มีท่อที่ไว้ถ่ายหรือว่าต่อออกทิ้งในภาชนะรับของเสียนะครับ ตัวถ้วยเนี่ยสามารถถอดได้โดยง่าย แล้วก็วางประกอบไปเนี่ยก็จะฟิตพอดีนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทากาวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถถอดล้างได้ออกได้โดยไม่ยากนะครับ พอถอดกรวยตัวนี้ออกมาเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงภายในและสามารถถอดล้างได้โดยไม่ยากนะครับ ด้านในก็จะมีตัว Bubble Plate นะครับ ซึ่งจะแยกโซนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกไมโครฟอง micro bubble ที่ซึ่งจะทำงาน ดักจับของเสีย แล้วก็ ล้นเป็นฟองของเสียขึ้นขึ้น ถ้วยรับ ของเสียนะครับ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยด้านล่างไอ้ bubble plate นะครับ ก็จะเป็นน้ำที่มีความใสซึ่งจะแยกตรงส่วนนี้ออกมาระบายทิ้งผ่านวาล์ววาล์วตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งระดับน้ำนะครับ ซึ่งจะถ้าเราเปิด เปิดเยอะระดับน้ำในตัว แท้ง skimmer เนี่ยครับก็จะลดลง แต่ถ้าเราปรับให้ตัวเนี้ย ค่อยๆปิดค่อยๆปิดระดับน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งพอเราเซตระดับน้ำได้เนี่ยให้อยู่ประมาณคอของ อ่า ตัวแทง skimmer เนี่ยครับพอเวลามีของเสียเนี่ยเออฟองของเสียก็จะก็เริ่มก่อตัวตรงช่วงนี้ช่วงนี้แล้วเริ่มล้นออกมา เอ่อเข้าตัวถ้วยรับของเสียนี้นะครับ เราก็จะมีท่อหรือสายยางหรือว่าอะไรเนี่ยมารับของเสียนี่อีกทีนะครับ ก็ สามเครื่องนี้เป็นลูกค้าทางภูเก็ต ซึ่งได้สั่งเครื่องแรกไปแล้วและสร้างความพึงพอใจในการที่กำจัดของเสียในบ่อขนาด หก ตัน เขาทดลองใช้ในบ่อ หก ตันแล้ว มีความถูกใจได้ออเดอร์เพิ่มมา สาม เครื่องนะครับ ซึ่งจะ ไป สต็อก สัตว์น้ำทะเลจำนวนมาก เพื่อที่จะขายในช่วงปีใหม่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ โปรตีนสกิมเมอร์รุ่นนี้นะครับ ก็โทรติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ ห้า เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ อขอบคุณครับ